จาตา
ตาตานินามิสีลา นภกาวาลุกาเกกะอนันตานิพุตาสีนาเต
นังธรรมเมนชาทังเกนชาอาทาเรนะนามามหา กาลานุภาเวนะเอวะตาปิอุปัตตเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยสห
สาระปัจจโย
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย ปุริสตปัจจโยปัสสต
ปัจจโย
อสิวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปาก
ปัจจโย
อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยสานาปัจจโยมะกะปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิ
ปัจจโย
นัตถิปัจจโยวิกตาปัจจโยอวิกตาปัจจโยโหติ
อนันตา
จัจวราอนันตจัตวาตุ เอยังคติยินจาบาสิ โตตาคติยินจาบาสิ สีคติยินจาบาสิ นรงเสวะเอชันดาบาสิ นันดาจัจวราอนันตาจัตวาตุเอยังคติยินจาบาสิ โตตาคติยินจาบาสิ สีคติยินจาบาสินรงเสวะเอชันดาบาสิอนันตาจัจวราอนันตาจัตวาตุ เอยังคติยินจาบาสิโตตาคติยินจาบาสิ สีคติยินจาบาสินรงเสวะอิชันตาบาสิ
กุโต
โอ อาเมียอาเมียอาเมีย อยู่รอบูชาภาคงดอสาธุสา ธุ
กุโต
เมียอาเมียอาเมียอยู่รอบูชาภาคงดอ สา ธุ
กุโต
โออาเมียอาเมียอาเมียอยู่รอบูชาภาคงดอ สาธุ
หอยสังยำเป่าหอยสังว่าเป่าแล้ว ไม่ได้มาโย สาธุสาธุปาพยาพุทธศาสนา
สีลังติตาตุพุทธศาสนังสีลังติตาตุพุทธศาสนังสีลังติตาตุสาธุสา สา
โอกาสเทวลา สุนันตุ คำสินห้า
สาธุมายัมปันเทติสาเรนะสติปัญจศีลังยาจามาตุติยมปิมายัมปันเทติสาเรนะสติปัญจศีลังยาจามาตติยมปิมายัมปันเทติสาเรนะสติปัญจศีลังยาจามาปัญจศีลังเพทานุขันเตอนุกัมปังอุปาทายะอะระหะตังกาโลอาสาธุกัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังกัสสามิ
พุทธังสรณังกัสสามิ
ธัมมังสรณังกัสสามิ
ธัมมังสรณังกัสสามิ
สังฆังสรณังกัสสามิ
สังฆังสรณังกัสสามิ
ยัมปิพุทธังสรณังกัสสามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังกัสสา มิ
ยัมปิธัมมังสรณังกัสสามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังกัสสา มิ
ยัมปิสังฆังสรณังกัสสามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังกัสสามิ
ยัมปิพุทธังสรณังกัสสามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังกัสสามิ
ยัมปิธัมมังสรณังกัสสามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังกัสสา มิ
ยัมปิสังฆังสรณังกัสสามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังกัสสา
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
มิ อามาพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมร ยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยอัปปมาเทนะสัพพะเทธาปัญจศีลังพุทธปัญญาตังยาวจีวังยาวนิปานังปะละมังสุขัง ศีลาหาปาใน
ศีลาปาใน
หลีแจ้งกำไว้
ที่แจ้งคำไว้
ต่อโจสุดปาน
ต่อโจสุดปาน
การลีการแม่
เป็นการดีการแม่
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
เงื่องเวอวสักเปิ้นตาย
เมื่อเวลาสักคนตาย
เงื่องเวคาแหมเปิ้นตาย
เมื่อเวลาแห่งคนตาย
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
อย่าลักโคของหลายเปิ้น
อย่าละโคของหลายเปิด
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
อย่าปองกดนอนค้าง
อย่าหวังคนน้ำค้าง
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
อย่าแปดแลนหมา
อย่าแก้แดนมา
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
อย่าตับกินเหล้าเมายา
อย่ากินเหล้าเมายา
อย่ามาอย่าเมา
อย่ามาอย่าเมา
อย่ากินอย่าเก้า
อย่ากินอย่าเก้า
ศีลศีลาห้าปาใน
สิ่งศีลาห้าปาใน
หลีกินหลีจ้างกำไว้
ที่แจ้งคำไว้
ต่อโจสุดปาน
ต่อโจสุดปาน
เป็นการลีการแม่
เป็นการดีการแม่
หอนหอดเมืองผี
เมืองผี
ถึงลีนิพพาน
ถึงดีนิพพาน
ก็เปิดศีลศีลา
ก็เปิดศีลศีลา
หาปาในยอนอ
หาปาในยอนอ
ปัญจศีลังพุทธปัญญตังยาวจีวังยาวนิปนังปรมังสุขัง ว่าเสียงว่านโม
ร้อยจังไหม
หาร้อยใครหาร้อยร้อยจังยา
ใครหาร้อยจังยา
หาร้อยร้อยจังหอด
ตอนร้อยจังหอด
นิพพานยอดนำป้อไก่
นิพพานยอดหลวงพ่อไก่
จะเฮายุ่งยำสัทธา
เกิดอยู่ในสัทธา
นิพพานนำป้อไก่
นิพพานหลวงพ่อไก่
ข้าใจวิริยะ
เพราะกระจายวิริยะ
นิพพานนำป้อไก่
นิพพานหลวงพ่อไก่
ใจเฮามีสติ
เพราะใจมีสติ
นิพพานนำป้อไก่
นิพพานหลวงพ่อไก่
ก็จะนิมสมาธิ
เพราะใจมีสมาธิ
นิพพานนำป้อไก่ตาขันกน
กาขันพ้น
มีติเหตุการณ์ดี
มิติเหตุการณ์ดี
ตาขันผี
การดี
มีติจริเมตตา
มิติจริเมตตา
ตาขันพุทธศาสนา
การพุทธศาสนา
เฮาเจ้าคา
เราเจ้าคา
อ่อมน้อมอ่อมล้อมพร้อมเพียงกัน
ความล้อมความเป็นกัน
อ่ำยำหน้าก็ยำเข้า
อำยำหน้าก็ยำข้าว
อ่ำยำตู้เจ้าก็ยำผ้าเหลือง
อำยำตู้เจ้าก็ยำผ้าเหลือง
อ่ำยำตาอ่ำอ่ำยำต่อเพิ่งก็ยำเม็ดเข้า
อำยำตู้เจ้าก็ยำไม่เข้า
อ่ำอ่ำอ่ำยำเจ้าก็ยำขุน
อำยำเจ้าก็ยำคน
เกิดมาเป็นคน
เกิดมาเป็นคน
โดยเหตุการณ์ดีไว้นำน้ำ
เหตุการณ์นี้ไม่นำน้
อ่ำนี้ลองคำใจสัง
ำมีลองคำใจสั่ง
สี่ก็หาม
สี่ข้อหาม
สามก็แห่
สามข้อเหตุ
ก็หนึ่งนางแค่
ข้อหนึ่งนางแค่
สองก็อ่อนกว่า
สองก็อ่อนกว่า
หอมมือวันสามปอก
ความมือวันสามปอก
ใกล้ซอกกินพักหา
ได้สอบกินพระคา
อย่าปล่อยพาน้ำกัด
อย่าปล่อยพาน้ำกัด
ซักค้อนเต้าสามอัน
สักค เจ้าสามอัน
อันไหนเป็นปนพรเฮา
ไม่เป็นคุณว่าเฮา
วันหนึ่งเย่าวันหนึ่งพ้นกว่า
วันหนึ่งเย้าวันหนึ่งพ้นกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
คืนหนึ่งเย่าคืนหนึ่งพ้นกว่า
ขึ้นหนึ่งเย้าขึ้นหนึ่งพ้นกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
บวงหนึ่งเย่าบวงหนึ่งพ้นกว่า
คนหนึ่งเย้าคนหนึ่งพ้นกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
เดินหนึ่งเย่าเดินหนึ่งเสียงกว่า
เดินหนึ่งเย้าเดินหนึ่งเสียงกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
ปีหนึ่งเย่าปีหนึ่งเสียงกว่า
ปีหนึ่งเย้าปีหนึ่งเสียงกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
ว่าหนึ่งเย่าว่าหนึ่งเสียงกว่า
ว่าหนึ่งเย้าว่าหนึ่งเสียงกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย
ตัวขันธากับชูตั้งตาย
อนิจจขันธา
อนิจจขันธา
มันอำแม่
มานะเม
เจปึงสังลาลา
เจเวสังลานา
ทุกข้าขันเจอสังเล
ทุกขาขันเสสังเล
เงียนเซ
เยันเส
โตเฮาโตฮา
ตัวเฮาตัวหา
กูวันมาเหมาถาด
ตัวมาเมาทา
อนัตตา
นาตา
จอมหนังอโลโตเก่า
สอนนางโลโตเก่า
ผู้เบิ่งในมันยา
ผู้เบิ่งในมันยา
เป็นสะพอตะลาก็เย้า
มันเป็นสัพพะลาโกยาว
ทุกข้าในเป็นเผา
ทุกข้าในเป็นภา
ออกเปอว่า
ก็เพื่อว่า
จากเก่าใน
ใจเก่าใน
มันเงือนำหนา
นั้นเมื่อนำหนา
เกิดเกิดตายตาย
เกิดเกิดตายตาย
มาเย้านำหนา
มาเย้านำหนา
สัจจะสีป้า
สัจจะสีป้า
จึงอ่ำแรงหัน
จึงอำแรงหัน
พอเฮาเกี้ยงเฮากำ
พอแก้วเฮากำจอมศีลจอมธรรม
จอมศีลจอมธรรม จอมกำเจ้าพาลา
จอมจอมเจ้าพาลา
ได้ทบยา
เทไรทมยา
หันเจอ
หันใจ
หาแรงหัน
ให้แรงหัน
ยุบแลนาม
อยู่แลนาม
หำไลคาม
ทำไรขาม
ตุกขี้หึงเย้า
ทุกขีหึงเย้า
ยุบแลนาม
อยู่แลนาม
บ่เป็นลูก
บ่เป็นลูก
เฮาอ่ำโห
เฮาอำผู้
ถังมันกึม
ทำมันเกิน
อนัตตากองปู
อนัตตาของกู
ยุบแลนามก้างเกา
อยู่ในนามกำเก่า
พอเตตายมา
เพราะที่ตายมา
ห้องหาปอหาแม่
หาพ่อหาแม่
ปอเหลืองแพมีน้ำ
พอเหลืองแพมีน้ำ
ค่อยซ้ำลืมเส
ไม่ซ้ำลืมเสีย
จัดจัดเย้าปานปาน
จะจะเย้าปานปาน
มาผ่านขำเม่นขำโบด
เกิดมาผ่านคำเอ็นคำบท
ซุ่มปานเสียงขันธา
สมบัติเสียงขันธา
ตายเย้าเอาเอาหามกะกับเปียดปะเหี่ยวสังแข้ง
ตายเอาแหวเป็นไปสังแก
หมดปกลับแมงกิน
ผู้บังคับไม่กิน
เจิมเป็นลิ้นกว่าเซง
ซึ่งเป็นลินป่าเซง
ตายเย้าซ้ำขึ้นแต่
ใจเอาสำขึ้นแต่
มีเธอเหผ้ามา
ยิ่งเจอพามา
เหี่ยวเย้าเท่าหลังก้อม
เดี๋ยวเท่าหลังความ
คุณตายจอมหมอกควาย
คุณอาจารย์หมอกคอย
พึงในใสสว่าง
พึ่งในสายฟาง
คุณตั้งกลางโต
พึ่งทางกลางโต
คุณโกสังแล
พึ่งโกสังเล
ตื่นตกใจหย่องยาน
ตึกจกใจหยองยาง
ยินเบื่อยินจาน
ยินเหมือยินจาง
โตเนอโตเลิศ
ตัวเลิศตัวเลิศ
โตตู่โตเน่า
ตัวตุตัวเน่า
โตเข้าหนีบกีบ
ตัวเขามีพิษ
โตเป่าโตรีบ
ตัวเก่าตัวรีบ
โตพาง
ตัวพา
โตอ่ำมีกามีขัน
ตัวมีกามีขาน
เอาในตานอ
เอาในตานอ
พอรอผ้าไข่ไหล
พอเราพาใครไล่
ตักเลือดไม่เต็มโห
ตั้งลงไม่เต็มโห
พอรอผ้าไข่ไหล
พอเราพาใครไล่
ตักเลือดไม่เต็มโต
ตั้งลงไม่เต็มโต
อ่ำมีใจรอผ้า
มีใจรอผ้า
ทำไม่ใจสัง
ไม่ใจสัง
เมื่อนาถังตีจ้า
เมื่อนาทำริกา
รูปนามสังขารตลาหา
สุนัน สังฆทาน
ซ้ำจำมา
ซ้ำจำมา
เพเท่าเพตาย
เพเท่าเพตาย
มาติกติเยานอ
มาติกติเยานอ
น้ำหวานกำก้นตัก
น้ำหวานกำก้นตัก
ผักหวานกำก้นแกง
ผักหวานกำก้นแกง
เสียงดีกำก้นซอย
เสียงดีกำก้นซอย
ก้นดีกำปีห้าหมอเลิกหมอย้อยนั่นยาว
ยาว
เนี่ยทอดจากกามันเป็น
เนี่ยทอดจากกามันเป็น
ปานามไรกัดเย็น
ปานามไรกัดเย็น
ลาดกามกากามันเป็น
ลาดกามกากามันเป็น
ปานามไรกัดเย็น
ปานามไรกัดเย็น
กึดกอกกากามันเป็น
กึดกอกกากามันเป็น
ปานามไรกัดเย็น
ปานามไรกัดเย็น
กึดกอกดี
กึดกอกดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
ลาดความดี
ลาดความดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
เหตุการณ์ดี
เหตุการณ์ดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
เพราะว่าเฮาหา
เพราะว่าเฮาหา
หมอไว้วางใจนั่นยาว
หมอไว้วางใจนั่นยาว
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปิจโย
ปิจโย
โหตุ
โหตุสา
ธรรมานิกรรมอกในใจ
ไว้ในอกในใจ
เผอเผอมันมัน
เผอเผอมันมัน
เรื่องเวการบาปเมือง
เรื่องเวการบาปเมือง
เลือกเหตุการณ์ดีดี
เลือกเหตุการณ์ดีดี
สีมโนหัวใจ
สีมโนหัวใจ
ให้จึงจาง
ให้จึงจาง
จังปีฮอดนิพพาน
จังปีฮอดนิพพาน
อำห้างเตียว
อำห้างเตียว
ไม่หกไม่สังยังต่างปอง
ไม่หกไม่สังยังต่างปอง
พี่น้องยังต่างเจอ
พี่น้องยังต่างเจอ
พี่เจ็บต้อง
ถึงพี่เจ็บต้อง
ถึงน้องเจ็บเจอ
ถึงน้องเจ็บเจอ
ถึงยิงก็แล้วก็มไล่
ถึงยิงก็เลยก็มไล่
ดูมีให้กับจูพลาก็เย้า
ดูมีให้กับจูพลาก็เย้า
ไปเท่าใน
ดูไปเท่าใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
เมื่อไปเจ็บใน
เมื่อไปเจ็บใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
ไปขามทุกข้าใน
เมื่อไปขามทุกข้าใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
เมื่อไปตายใน
เมื่อไปตายใน
เมื่อไปหายใน
เมื่อไปหายใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
มันเขายำเสียงสุดกว่า
มันเขายำเสียงสุดกว่า
จะมาหนามรณะคนตาย
จะมาหนามรณะคนตาย
มันเขายำมันพูดกาลายลาย
มันเขายำพูดกาลายลาย
จำมันตายมาที่ที่ยาวนอ
จำมันตายมาที่ที่ยาวนอ
สู่เขาเฮาฮา
ที่สู่เขาเฮาฮา
คัดเจอจูจ้า
คัดเจอจูจ้า
เหตุการณ์ตั้งนี้ก็มุกุโส
เหตุการณ์ตั้งนี้ก็มุกุโส
ทานากุโส
ทานากุโส
ศีลกุโส
ศีลกุโส
ภาวนากุโส
ภาวนากุโส
ไว้นำน้ำ
ไว้นำน้ำ
อย่ามีลองคำใจสัง
อย่ามีลองคำใจสัง
อย่ามีลองหนองต้านเนียงใจสังลาลา
อย่ามีลองหนองต้านเนียงใจสังลาลา
เอาเฮาฮา
เอาเฮาฮา
ไรกัดเย็นเตยอ
ในการเย็นเตียว
คนหักไม่ตันพื้นหนัง
คนทำมีต่างพื้นหนัง
คนจ้างไม่ตันพื้นศาสตร์
คนจังมีต่างพื้นศาสตร์
คนผ้าหมัดมีเต็มมันเต็มเมือง
คนพามามีเต็มบ้านเต็มเมือง
อย่าไปเหตุกันเมื่อกันเมือง
อย่าไปให้กำมือกำเมือง
พันเธอไว้หลายตา
กันเธอไว้หลายตา
มาเขาไว้หลายเมือง
มาเขาไว้หลายเมือง
กาตั้งเนอก็ตื้นเฮือง
กาตั้งลอยก็ตื่นเฮือง
เมืองแล้วก็สายา
กาเมืองลอยก็สายา
ระยะตั้งซ้ำสักกัดเย็นเตยอ
ในยามทั้งสามสามกะเย็นเตียว
นิพพานนำพ่อไก่
นิพพานนำปอไก่
จะเฮาอยู่ยำสัทธา
ว่าจะอยู่ยำสัทธา
นิพพานนำพ่อไก่
นิพพานนำปอไก่
พ่อข้าเจอวิริยะ
ว่าข้าใจวิริยะ
นิพพานนำพ่อไก่
นิพพานนำปอไก่
ใจเฮามีสติ
ว่าจะมีสติ
นิพพานนำพ่อไก่
นิพพานนำปอไก่
พ่อจะนิมสมาธิ
ว่าจะนิมสมาธิ
นิพพานนำพ่อไก่
นิพพานนำปอไก่
พ่อจะเฮามีปัญญา
ว่าจะมีปัญญา
คนเงินในหับคนนัก
คนเงินในหับคนนัก
คนรักเอาโคเมา
คนรักเอาโคเมา
นักเคยเอา
นักเคยเอา
เมาอะไรแปด
เมาได้แปด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
กินอันหวาน
กินอันหวาน
อยู่ต้านอันแมด
อยู่ตานันแม่
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
กาขันก้น
กาขันก้น
มีเทศการดี
มีเหตุการณ์ดี
กาขันผี
กาขันผี
มีจิตใจดีเมตตา
มีจิตใจดีเมตตา
กาขันพุทธศาสนา
กาขันพุทธศาสนา
ที่เฮาเจ้าข้า
เป็นที่เราเจ้าข้า
อมล้อมพร้อมเป็นกัน
อมล้อมพร้อมเพลงกัน
ยังคนมีที่กินข้าว
และคนมีที่กินข้าว
ยังบุญเจ้ามีที่ตะกา
และหมุนเจ้ามีที่ตะกา
ศาสนาเฮือง
และศาสนาเอิง
มีที่เฮาเจ้าข้า
มีที่เฮาเจ้าข้า
อมล้อมพร้อมเป็นกัน
อมล้อมพร้อมเพลงกัน
หน้าดีกอบมุน
นาลีกอบมุน
ทุนดีกอบแอบ
ทุนลีกอบแอบ
แอบดีกอบคมจ้า
ยาลีกอบคมจ้า
ตาลาดีกอบลังกา
ตาลาลีกอบลังกา
กาลีกอบเจ้ามุน
ตะกาลีกอบเจ้ามุน
ดีกอบปมิกติสัจจะ
คนลีกอบเป็นกติสัจจะ
หน้าดีกอบเจ้า
ฐานะลีกอบเจ้า
สินเสือกอบสติ
สินสกอบสติ
สมาธิมันกึม
สมาธิมันคือ
กอบจุนแปด
กอบจุนแปด
จะตัณหา
เจตัณหา
จะกิเลสา
ใจกิเลสา
ให้กินน้ำ
ให้กินน้ำ
กินตันกินก้อย
กินตากินก้อย
ให้กินน้อย
ใครกินน้อย
กินกะโหเมมือ
กินข้าวเมมือ
อันนี้ถือตื้อ
อำนี้ถือตื้อ
กำคนเมือก
ของคำคนเมือง
คนมาพ้นหยอง
คนมาคนหยอง
อันนี้เหตุการให้กันเมือก
อำนี้การให้กันเมือง
ของถึงเจ้าถึงขุน
ของถึงเจ้าถึงคน
ขุนนาง
คนนาง
ใจสินใจหมุน
ใจสินใจมน
อำไรสอนหยาบหน้า
อำไรสอนยามหน้า
สี่ก็หาม
สี่ก็หาม
สามก็แห่
สามก็แห่
ก็หนึ่งนางแค่
ก็หนึ่งนางแค่
สองก็อ่อนกว่า
สองก็อ่อนกว่า
ต้นไม้ใหญ่จะมีผี
ต้นไม้ใหญ่จะมีผี
นางดีจะมีเจ้า
คนนางลีจะมีเจ้า
เขาติดเสียงกินหว
เขาได้เส้นกินหวาน
คนที่ทุกข์ที่ผานนอนได้
คนที่ทุกข์ที่ผ่านนอนไหล
ทาลาเงินคำเกี่ยวแสง
ทางขึ้นคำแก้วแสง
ปิญญายาน
วิญญาณ
มีอยู่กูงอไม้
มีอยู่กูงอไม่
พบผักไก่มันจะมี
เพราะปัจจัยมันจะมี
นิพพานในจะมา
นิพพานในสัมมา
เพราะว่าเฮาหา
เพราะว่าเอาว่า
หมอไว้วางใจนั่นยาว
เอาไว้วางใจนั้นยาว
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปิจโย
วิสย
หอตุ
หอตุ
คำเจ้ากูว่า
โตกาจังก็มาก็ไว้หาไลตนทำตาวันนั้น ยกันโนไว้ที่เขา
จัตตาโลธัมมาทันติอายุโนสุขังพลัง
สา